ดูโต๊ะของร้านบ้านเพื่อนตราดนะครับ ซึ่งไม่เหมือนใครแน่นอนออกแบบพิเศษนี่ดูงี้ครับ เป็นฟังก์ชันที่เราทำขึ้นมา เพื่อตอบโจทย์ เวลาคนมาร้านเหล้าแล้วแบบ เห็นป่ะมันรกไปหมด แล้ว station ข้างๆก็รกเรานี่อย่างนี้ครับปึ๊บหาน้ำแข็งวางนี่โซดาลงมาปึ๊บmix ลงมา เนี่ยวางได้4อันนะครับ ตรงนี้ ขวดนี้สมมุติว่าเป็นขวดเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์อะไรสักอย่างเนี่ยก็ลงมาอย่างนี้ เป็นไงครับ สามารถใส่ได้3ขวดเบียร์อีก2ขวด ด้านบนนี้เราก็วางแก้วกันได้ วางกับแก้มได้นี่ฮะ
พื้นที่เต็มมาก
แล้วก็หลายคนเป็นห่วงว่านั่งแล้วมันจะเป็นยังไงนี่ดูครับ มีเมื่อวานบอกว่าแล้วจะฟุบโต๊ะได้ไหมฟุบได้นะครับ นี่ปึ๊บ เป็นไงฮะ ถ้าเมาแล้วไม่ไหวยังฟุบได้เหมือนเดิมนี่ฮะ ทุกอย่างมันจะอยู่ตรงระนาบนี้
เราอ้วกได้ไหมคะอ้วกได้